กราบสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้ มาพบเจอกันนะครับเหมือนเดิมนะครับ กับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับกับผม watraachsiih นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เข้าสู่ EP ที่ 568 แล้วนะครับยังไงก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ชมและชอบสนใจองค์ไหนทักทายสอบถามราคามาได้นะครับ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 090-2850841 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เดียวกันนะครับลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับที่คอมเมนต์ใต้คลิปเข้าไปแอดไลน์ทักทายสอบถามราคามาได้นะครับ วันนี้ก็มาพบเจอกันในช่วง เข้าสู่เทศกาลปีใหม่ไทยนะครับ สงกรานต์ครับบางทีบางท่านก็ หลายครอบครัวก็เริ่มกลับ เดินทางสู่ บ้านเกิดเมืองนอนต่างจังหวัดกันแล้วนะครับนะ ก็มีหลายท่านก็อย่างผมก็รอช่วงเวลานะครับ ก็ มีภารกิจยังติดค้างกันอยู่นะครับนะ อีกไม่กี่วันก็จะได้ กลับเหมือนกันนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็มีมาชมกัน นะครับ เหมือนเดิมนะครับนะ ก็เดี๋ยวไม่กี่วันก็ จะ ได้เดินทางเหมือนกันนะครับ วันนี้มาชมกันก่อนนะครับนะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้มีอะไรมาแบ่งปันมา ให้พี่ๆชมมั่งนะครับนะเอามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ ขออนุญาตนำเสนอนะครับองค์แรกเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับองค์นี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่า หลวงพ่อเดิมนะครับ ออกวัดหนองหลวงนะครับ พิมพ์ฐานสูงนะพี่นะครับ นะครับ นี่เป็นหล่อโบราณนะพี่นะองค์นี้ สภาพค่อนข้าง จะเดิมนะพี่นะก็พระมีการลงรัก น่าจะมีการลงรักปิดทองมาก่อนนะครับนะองค์นี้นะครับนะ ก็มีรอยสลักนะครับตรงนี้ก็ เขาเรียกว่าเป็น ธรรมชาติของพระหล่อนะเขาว่าอย่างนี้นะครับนะ อาจจะมีบ้างนะครับ บางทีเขาเรียกว่าเบ้าแตกนะครับนี่นะครับเห็นไหมนะครับ เนื้อเกินเขาเรียกว่ารอยสลักนะพี่นะ ก็อาจจะทำให้เราพิจารณาในพระหล่อโบราณได้ง่ายขึ้นนะครับนะครับ เพราะว่าพระถอดพิมพ์บางอย่างเขาไม่นิยมเอาพระที่ว่ามีตำหนิมีเบ้าแตกอย่างนี้ไปถอดพิมพ์นะพี่นะเพราะว่า จะเหมือนกันทุกองค์นะจะเป็นตำหนิในการดูนะอย่างองค์เนี้ยนะครับนะ เบ้าแตกเดิมๆนะพี่นะคมชัดนะครับนะ เป็นพิมพ์ฐานสูงนะเดี๋ยวมาชมเนื้อหาใกล้ๆนะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม ออกวัดหนองหลวงพิมพ์ฐานสูงนะพี่นะครับนี่ฮะสวยงามนะช่อจะอยู่ตรงนี้นะพี่นะนี่รอยช่อเห็นไหมนะครับนะ ตรงข้างๆจะมีแอ่งนะครับนะรอยก้านชนวนช่อ นะครับนะเอาเดี๋ยวมาเริ่ม ดูเนื้อหาใกล้ๆกันนะครับนะ องค์นี้ก็ผิวก็ค่อนข้างเดิมนะครับน้ำทองก็ยังพอให้เห็นนะครับนะ พระมีการลงรักไว้นะครับนะนี่ครับ มีเม็ดตาหูตาจมูกชัดเจนนะพี่นะนะครับนี่ หลวงพ่อเดิมนะครับนะหนองหลวงนะครับนะ นี่ฮะนะครับหลวงพ่อเดิมหูจะประมาณนี้นะครับนะแล้วข้างๆหูนะครับของข้างหน้าตรงนี้มันจะคล้ายๆมีเนื้อเกินนะครับ ในซอกตรงนี้นะครับซอกปลายเล็บผมนะตรงนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับนะ คล้ายๆมีเนื้อปูดออกมานะตรงนะครับนะนี่อย่างนี้นะครับนะ น้ำทองยังพอให้เห็นนะครับนะ นี่ฮะนะครับนะ เม็ดตาอยู่นะครับจมูกปากนะครับนะ นี่ฮะ นี่อันนี้เป็นเบ้าแตกนะเขาเรียกตามภาษาพระหล่อก็คือเรียกว่าเบ้าแตกรอยสลักนั่นเองนะพี่นะนี่ฮะมันจะเกินออกมานะครับนี่ นะครับสวยงามนะครับนะ สวยงามเลยนะครับนะ เป็นเอกลักษณ์ของแล้วแต่องค์นะจะไม่เหมือนกันนะเพราะแล้วแต่ว่าเพราะว่ามันเป็นเบ้าเทหล่อนะ ครับ มันจะไม่เหมือนกันนะแล้วแต่องค์บางทีมีแตกไม่มีแตกนะครับนะอย่างองค์เนี้ยเป็นเอกลักษณ์แต่องค์เลยนะอย่างโดยเฉพาะนะครับนะ ครับนี่ฮะ นะครับตัวหนังสือขึ้นเด่นคมชัดนะครับหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นตัวหนังสือนะครับเนี่ยมีรอยขีดตัวหนังสือนะครับนะ ฐานก็คมชัดเจนนะครับแต่ว่าองค์นี้ ก็ไม่ค่อยได้แต่งตะไบนะบางองค์เขาจะแต่งตะไบสวยงามนะนี่เห็นพี่เห็นไหมตามซอกยังมีน้ำทองอยู่เลยนะครับนะ นี่ด้านข้างนะพี่นะ นี่ด้านข้างนะครับนะมีรอยร่องรอยกันตกแร่ตกทรายนะพี่นะนะครับรอย เขาเรียกว่ารอยตกทรายนะครับนะนี่นะครับนะ ด้านหลังนะครับนะ นะครับนี่ นะครับนี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับออกวัดหนองหลวงนะครับนี่ร่องรอยลักก็หลุดล่อนออกไปก็ยังเห็นนะทิ้งร่องรอยตามซอกตามหลุมนะเพราะว่าลักจะเข้าไปค้างอยู่นะครับอาจจะหลุดออกไม่หมดนะครับนะอาจจะมีการลอกลักนะครับเพราะว่าจุ่มลักไว้นะครับนะ นี่ฮะนะครับนะ เห็นไหมนะครับนะ สวยงามนะครับสวยงามนะครับตรงนี้นะครับนะ นี่ด้านข้างนะครับนะ เอาเนี่ย ใต้ฐานนะครับจะมีรอยตะไบนะครับนะ มีร่องรอยลักหลงเหลืออยู่นะครับตรงนี้จะเป็นก้านชนวนช่อนะพี่นะ นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ หนองหลวงพิมพ์ฐานสูงนะพี่นะนะครับนี่พิมพ์ทรงเข้าพิมพ์เข้าทรงอยู่นะผมว่านะ ได้พิมพ์ได้ทรงเลยนะครับนะฟอร์มได้นะครับเรียกว่าภาษาพูดกันก็เรียกว่าฟอร์มได้เลยนะครับนะเอาสนใจทักทายสอบถามราคามานะพี่นะเอาผ่านไปองค์แรก องค์ต่อมาครับนะครับเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะพี่นะปี05นะครับเขาเรียกว่า เหรียญระฆังนะครับพิมพ์สองหน้านะครับด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อเขียนนะครับด้านหน้าเป็นหลวงพ่อทบนะครับนะครับปี05องค์นี้เรียกว่าผิว เดิมๆนะผิวหิ่งๆผิวสภาพหล่อๆเดิมๆเลยนะครับนี่เขาหล่อแล้วก็จะมีรูชนวนรูเจาะรูไว้เล็กๆนะธรรมชาติมากเลยองค์นี้ผิวได้หิ่งเลยนะพี่นะครับนี่ฮะ นะครับ เดี๋ยวมาชมเนื้อหาใกล้ๆโอ้แมงกินพระอีกแล้วนะพี่นะครับนี่พระได้มาหิ่งๆเลยนะครับพี่ดูนะ สภาพนี่โอ้โหนะธรรมชาติเลยนะครับนะเนี่ยขี้เบ้ายังอยู่เลยนะพี่นะ เนี่ยฮะรูเล็กๆธรรมชาติเลยนะครับพระหล่อนะครับเห็นไหม รอยตะกันรอยอะไรเนี่ยพระหล่อเดิมๆเลยนะครับนะผิวโลหะนะครับคราบไคลสนิมอะไรมันธรรมชาตินะพระอายุหลายสิบปีนะครับนี่เห็นไหมนะครับใต้โลหะนะมันจะมีความชื้นความอะไรพวกนี้นะครับนะด้านนอกก็ผิวก็ยังขี้เบ้ายังเดิมๆเลยนะพี่นะพี่ๆเห็นไหมเนี่ยตรงเนื้อผิวพระเนื้อพระโผล่ขึ้นมาเนี่ยเนื้อจะจัดมากเลยนะพี่นะสังเกตได้นะครับจะเห็นว่าธรรมชาติโลหะนะครับมัน ถือว่าค่อนข้างเดิมนะครับนะนี่ฮะเป็นพระประกบนะครับแม่พิมพ์ประกบหน้าหลังนะครับคือแม่พิมพ์หน้าหลังนะครับนะจะเป็นแม่พิมพ์มาประกบกันนะครับเป็นหุ่นเทียนมาประกบนะครับนะ แล้วก็หล่อเทช่อชนวนนะครับนะนี่ฮะผิวเดิมๆเลยพี่นะครับเรียกว่าโคตรคลาสสิกเลยนะครับเรียกว่าโคตรคลาสสิกเลยองค์นี้นะครับนะ ครับ หาน้อยมากแล้วที่ว่าจะผิวจะได้ขนาดนี้นะพี่นะผิวค่อนข้างเดิมนะฮะขี้เบ้าแบบผิวเดิมๆเลยนะครับนะ ผมเชื่อได้เลยว่าองค์บางองค์เนี่ย หล่อเนี่ยขี้เบ้าไม่ได้ขนาดนี้เลยบางองค์เนี่ยทำความสะอาดนะครับนะมีการแต่งตะไบอะไรเนี่ย นะครับผิว โอ้โหนะครับเรียกว่าเกลี้ยงเกลาเลยแหละนะแต่องค์เนี้ยเนี่ยผิวแบบเขาเรียกว่าผิวเดิมๆนะผิวหิ่งๆเลยนะเรียกว่าผิวออกจากเบ้าเลยนะครับนะนี่ครับพี่ๆเห็นไหมนะครับนี่ นะครับผิวออกจากเบ้าเลยนะครับนะ เนี่ยผิวออกจากหิ้งด้วยนะครับนะผิวหิ่งๆเลยนะครับนี่ตรงนี้ก็เข้าใจว่าจะเป็นก้านชนวนช่อนะเพราะว่าร่องรอยที่ว่ามีหลุมอย่างเงี้ยนะจะเป็น ร่องตรงชนวนช่อนั่นเองนะครับนะเนี่ยครับผิวแบบ หิ้งนะครับนะ ครับนี่หิ้งๆจริงๆนะครับดูนะพี่นะครับนี่ฮะ นะครับเหรียญระฆังนะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับนะปี05นะครับ พิมพ์2หน้านะพี่นะครับอ่ะสวยงามสวยงามนะครับดูอีกทีนึงนะพี่นะความคลาสสิกขององค์นี้นะครับเนาะ โอ้โหนะพี่นะไม่รู้จะหิ้งไปไหนนะพี่นะนี่ฮะ โอ้โหได้สภาพนี้ก็เรียกว่าได้ความขลังเลยนะพี่นะ ครับนะ เรื่องความสวยเนี่ยอาจจะหย่อนนะแต่ว่าได้ความเดิมความคลาสสิกนะพี่นะ ครับนี่ฮะ สนใจทักทายสอบถามราคามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับพยายามเสาะหาองค์พระสวยๆมานำเสนอพี่ๆเรื่อยๆนะครับนะ ก็ราคาแบ่งปันนะดูให้ชอบก่อนถูกใจค่อยถามไถ่ราคามานะครับมาตามสโลแกนเลยเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับกับผม watraachsiih นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับโอเคผ่านไปครับ องค์ต่อมาครับเป็น พระกำแพงซุ้มก่อนะครับนะนี่นะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับ ข้างกระหนกนะพี่นะครับนะนี่ครับพระค่อนข้างจะ ผิวหิ่งๆนะอาจจะไม่ถือว่าสวยนะพี่นะแต่ว่าได้คลาสสิกนะครับผิวฝุ่นๆดินนวลกรุเดิมๆเลยนะพี่องค์นี้นะครับนะก็คืออาจจะขึ้นมาแล้วก็มีการใช้มามั่งนะครับนะผิวก็อาจจะเคลอะมั่งนะครับแต่ว่าพิมพ์ทรงยังไม่ถือว่าสึกกร่อนอะไรเยอะแยะนะบางองค์นะครับก็สึกกว่านี้ก็มีนะครับนะแต่องค์เนี้ยได้คลาสสิกได้เดิมนะครับนวลดินนวลกรุนะยังอยู่ตามซอกเลยนะพี่นะนี่ครับ กระหนกทางนี้จะติดแขนนะพี่นะเห็นพิมพ์ทรงชัดเจนนะครับนะ รอยตัดซุ้มนะพี่นะซุ้มกอก็คือจะโค้งประมาณเป็น ลูกกอไก่มันเนี่ยก็เลยที่เป็นที่มาของคำว่าซุ้มกอนะ ขอบฝั่งนี้จะหนากว่าฝั่งนี้พี่ๆเห็นไหมสังเกตได้นะครับฝั่งนี้จะตัดชิดนะครับนะฝั่งนี้จะเหลือซุ้มเนี่ยเห็นไหมชันขึ้นนะครับนะนี่ฮะนะครับนะพระกำแพงซุ้มกอนะฮะหนึ่งในชุดเบญจภคีนะพี่นะนี่ฮะดูครับ นะครับนวลดินซอกแขนลึกนะพี่นะเนี่ยนวลดินกรุเดิมๆนะพี่นะ นะครับนี่นะครับ พระกำแพงซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่ข้างกระหนกนะครับนะ กรุวัดพิกุลนะครับนะนี่ฮะ ดูนะพี่นะนี่ฮะดูครับ มีกรวดแร่นะครับออกน้ำตาลน้ำส้มนะครับนะธรรมชาติเลยนะครับนะ นี่ฮะความคลาสสิกมากนะฮะองค์นี้นะครับนะ นี่ฮะนะครับนะนวลดินนวลกรุเดิมๆเลยนะพี่นะ นะครับขอบข้างนะครับนี่ฮะ พระกำแพงนี่ถ้าเรายิ่งใช้นะโดนเหงื่อเนี่ยเนื้อจะขึ้นหนึบนุ่มเลยนะพี่นะ นี่ฮะเนื้อจะขึ้นหนึบนุ่มเลยนะครับนี่ นะครับสภาพนี่คือนวลดินแบบกรุแห้งๆนะครับนะ ดินกรุดินแห้งๆนะครับนะธรรมชาติเลยนะพี่นะราคาแบ่งปันทุกองค์นะพี่นะดูให้ชอบก่อนถูกใจค่อยถามไถ่ราคามานะครับมีพระมานำเสนอพี่ๆมาแบ่งปันพี่ๆเรื่อยๆนะพี่นะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ชมถ้าถูกใจก็ถามไถ่ราคามานะครับถ้ายังไม่ถูกใจก็ดูเป็น เขาเรียกว่า เพื่อความบันเทิงนะก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับนะ แค่เข้ามาชมก็กดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจก็ดีใจแล้วนะครับนะก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะที่ติดตามรับชม ด้วยดีเสมอมานะครับนี่ ฮะนวลดินนวลกรุในร่องยังลึกเลยนะพี่นะยังเดิมเลยนะครับนี่ดินแห้งๆเลยนะพี่นะพระก็สภาพผิวหิ่งๆนะ อาจจะใช้นิดนึงนะมีร่อนมั่งตามอายุไขนะครับขององค์พระนะครับนะ ก็เกิดตามธรรมชาตินะพี่นะอาจจะไม่ได้ใช้สมบุกสมบันถึงกระสึกนะแต่ว่าผิวอาจจะ เดิมๆนะกรุๆอาจจะไม่ได้ตกแต่งผิวปัดฝุ่นปัดอะไรนะก็คงไว้ความเดิมนะพี่นะได้มาประมาณนี้ก็นำมาให้พี่ๆชมประมาณนี้นะครับนะนี่ฮะสวยงามคลาสสิกนะพี่นะเอา พระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ข้างกระหนกนะครับนะ ครับนี่ฮะเอาสนใจถามไถ่ราคามานะครับโอเคผ่านไป องค์ต่อมาครับนี่ครับเป็นเขาเรียกว่าสมเด็จไพ่ตองนะหลวงพ่อพลิ้งวัดบางประกอบนะพี่นะ ครับเนี่ย1 2 3 4 5เฮ้ย1 2 3 4 5 6 7ชั้นนะครับนะ พิมพ์บัว5ชั้นนี่บัวจะเป็นบัว5เม็ดนะครับนะ นะครับนะองค์นี้ ดูฮะดูความเก่านะพี่นะดู ผดดูผิวดูเนื้อหานี่ มันบ่งบอกถึงอายุนะฮะความแห้งธรรมชาตินะพี่นะนะครับดูนะพี่นะ สมเด็จหลวงพ่อพลิ้งวัดบางประกอกนะครับ ดูฮะ แห้งกักเลยนะพี่นะ เนี่ยพวกนี้มันใช้อายุใช้เวลานะพี่นะเพราะว่าเป็นผงพวกเนี้ยนะครับนะมันจะขึ้นไขขึ้นตุ่มๆอย่างนี้นะครับ นี่ปิดทองเดิมนะพี่นะดูว่าทองเก่านะพี่นะเนี่ยความแห้งนะพี่นะ พระเนี่ยอยู่ในหิ้งนะฮะอยู่บนหิ้งเนี่ย หลายวันหลายเดือนหลายปีนะครับเป็นสิบสิบปีนะครับนะเนี่ยก็ได้ขนาดนี้นะพี่นะเนี่ยพระหิ้งๆเลยนะครับ นี่ปิดทองเดิมนะครับนะ นี่ฮะ สมเด็จไผ่ตองนะครับถ้ากล่าวไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะน่าจะเรียกว่าสมเด็จไผ่ตองนะครับหลวงพ่อพลิ้งวัดบางประกอกนะพี่นะเนื้อแห้งเลยนะครับนี่ครับแห้งทั้งองค์นะแห้งเป็นเม็ดเลยนะพี่นะ ผิวหิ้งๆเลยสวยสมบูรณ์มากพี่นะไม่มีกระเทาะบินหักซ่อมใดๆเลยนะครับองค์นี้ค่อนข้างเดิมมากเลยนะครับนะนี่ฮะ นะครับราคาแบ่งปันทุกองค์นะพี่นะ ถูกใจถามไถ่ราคามานะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับนะนี่ฮะ เนื้อแห้งกักเลยนะพี่นะ นี่ฮะนะครับ พระสวยสมบูรณ์นะพี่นะเอา ชอบใจถามไถ่ราคามานะครับสมเด็จหลวงพ่อพลิ้งวัดบางประกอบนะครับนะโอเคผ่านไป องค์ต่อมาครับเป็น พระ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเนื้อว่านอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นของผมว่าพิมพ์นี้น่าจะเป็นของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะพี่นะ น่าจะประมาณ ผงว่านนะพี่นะผงว่านนะครับนะนี่ฮะ พิมพ์นี้ผมเคยอ่านหรือว่าได้ทราบข้อมูลมาคร่าวๆนะแต่ก่อนนะเคยจำได้ว่าเป็นพิมพ์อะไรสักอย่างเนี่ยฐานบัวเนี่ยเป็นพิมพ์ที่ห้า ที่ว่าค่อนข้างจะหายากนะพี่นะองค์นี้นะ พิมพ์นี้ผมก็เพิ่งเคยเจอนะครับผมเคยไป ผ่านตาในรู้สึกจะเป็นในคอลัมนิสต์หรือว่าหนังสืออะไรสักอย่างนะครับนะที่ว่าเขาเคยบรรยายไว้นะครับเป็นพิมพ์ที่ว่าค่อนข้างหายากนะเป็นน่าจะเรียกว่าพิมพ์อะไรผมก็เรียกไม่ถูกนะพี่นะเป็นข้างเม็ดนะครับนะ เป็นคล้ายๆผง หลวงปู่บุญนะเป็นผงว่านหรืออะไรสักอย่างนะพี่นะนี่ฮะเป็นจานมือนะจานเปียกๆนะครับนะ ผมตีน่าจะตีเข้า หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะพี่นะครับนะแต่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพิมพ์อะไรนะครับนี่ครับดูเนื้อหานะครับนะ นี่ฮะดูเป็นเนื้อว่านนะพี่นะแห้งๆเลยนะผิวขึ้นเป็นแป้งเลยนะครับนะเดิมๆเลยฮะนะนี่ฮะ น่าจะเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างหายากนะผมเคยผ่านตา นะครับเคยหาข้อมูลเคยผ่านตามาอยู่นะครับนะแต่ผมจำไม่ได้ว่าเขาเรียกพิมพ์อะไรนะ แล้วก็มีจานฮะด้านหลังนะครับนะเนี่ยดูฮะคราบเป็นแป้งยังอยู่เลยนะครับจานเปียกนะพี่นะนี่เห็นไหม นะครับ ผมตีเข้าหลวงปู่บุญนะพี่นะน่าจะเป็นหลวงปู่บุญแหละแต่ผมว่านะแต่ว่าผมอาจจะ จำชื่อจำพิมพ์ไม่ได้นะครับนี่ฮะ นะครับพระผงเหนือว่านหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับนะ นี่ฮะเนื้อสวยๆเลยนะพี่นะไม่มีชำรุดหักซ่อมนะครับนะครับใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสวยงามนะพี่นะ นี่ฮะ นี่ฮะประมาณนี้เลยนะครับนะสนใจถามไทยราคามานะพี่นะ นะครับ ราคาประมาณ องค์พระประมาณนี้นะครับนะสวยงามสวยงามนะครับ ราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับ ถามไถ่ราคามานะครับโอเคนะครับพี่นะ ผ่านไปนะพี่นะ โอเคครับ ต่อมาครับเป็น พระผงหลวงปู่บุญอีกองค์หนึ่งนะพี่นะอย่างนี้เขาเรียกว่า สมาธิ พิมพ์เสียนแหลมนะครับเสียนแหลมนะพี่นะน่าจะเรียกว่าเสียนแหลมนะครับนะเขาน่าจะดูตรงนี้นะครับนะเสียนแหลมนะครับนี่หลวงปู่บุญนะครับ เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่ได้มานะครับ นี่องค์นี้จะเป็นเนื้อดำนะ คล้ายๆแบบเนื้อผงคุกลักนะครับ ผมเคยจำได้ว่าหลวงปู่บุญเนื้อผงคุกลักประมาณนี้นะเป็น เนื้อโซนที่ว่าค่อนข้างหายากนะพี่นะค่อนข้างหายากนะครับ เนื้อจะโซนออกเนื้อผงคุกลักเลยนะพี่องค์นี้นะครับนะส่วนมากจะเห็นแบบเป็นเนื้อว่านออกว่าน น้ำออก ยังไงมันไม่ใช่ออกว่านขาวๆเนื้อแบบขมิ้นหรืออะไรอย่างนี้นะครับพี่นะจะออก เทาๆนะครับเป็นซุ้มแหลมซุ้มเว้าพวกนี้นะครับเคยเห็นในเนื้อเทาๆนะแต่ว่าเขาว่าเนื้อดำก็มีนะเนื้อโซนนี้จะเป็นเนื้อโซนที่ว่าค่อนข้างหายากนะเนี่ยดูๆนะพี่นะเนื้อจะออกโซนผงคุกลักเลยนะครับนะนี่ฮะปั้นพิมพ์แล้วก็กดพิมพ์เข้าไปนะครับ นี่ฮะ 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 ด้านหลังก็จะมีรอยนิ้วมือนะพี่นะกดพิมพ์นะครับ สวยงามนะครับนะ เนื้อจะออกโซนผงคุกลักนะครับนะนี่ฮะ สวยงามมากนะครับนะองค์นี้สวยสมบูรณ์ด้วยนะครับนะ เป็น น่าจะเรียกว่า ซุ้มแหลมนะพี่นะก็จะมีซุ้มแหลมซุ้มเบ้าสมาธิตีบัวอะไรนี่แหละตระกูลนี้แหละนะพี่นะหลวงปู่บุญนะครับนะ เนี่ยฮะองค์นี้ครับเป็นโซนผงคุกลักนะในผงก็จะมีดูมีเม็ดขาวๆนะครับเล็กๆนะครับ เหมือนแบบ มีผงพุทธคุณนะครับนะผสมอยู่ด้วยนะครับนะเป็นโซนเนี่ยเห็นไหมเม็ดขาวเม็ดแดงก็พอให้เห็นนะครับนะเขาว่า เนื้อโซนนี้จะค่อนข้างหายากนะครับนะ นี่ฮะนี่เม็ดแดงๆด้วยครับเป็นว่านนะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับนะ นี่ฮะสวยงามนะพี่นะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับสำหรับ EP นี้นะครับนะสนใจถามไทยราคามานะพี่นะครับอ๋อโอเค ผ่านไปครับ องค์ต่อมาครับนี่ครับเป็นอีกองค์นะครับที่ว่าค่อนข้างจะเดิมนะค่อนข้างจะสวยนะครับนะสำหรับผมเนี่ยองค์นี้นะผมว่า สภาพค่อนข้างเดิมมากเลยนะครับ เพราะว่า คราบผิวประหลอดแห้งๆยังติดผิวเลยนะพี่นะครับองค์นี้ ผมดูแล้วน่าจะเป็น พิมพ์โบราณนะฮะตระกูลพิมพ์โบราณนะฮะหลวงผมตีเป็น หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะพี่นะครับนี่ครับ ผิวแบบประหลอดแห้งๆเลยนะพี่นะครับ ผมเคยได้นะพี่นะหลวงปู่สุขนะครับ เป็นพิมพ์ ไอ้ฐานบัวฟันปลานะพี่นะองค์นั้นนะผมได้มาเนี่ย ผิวเรียกว่าผิวประมาณนี้เลยนะพี่นะค่อนข้างสวยเลยนะเพราะว่าพระหลวงปู่ศุขเนี่ยอายุถึงจะผ่านไปเป็นร้อยปีเนี่ย มันอยู่ที่การสภาพ แวดล้อมในการเก็บนะพี่นะถ้าเก็บดีเนี่ยผิวประหลอดจะแห้งๆอย่างนี้เลยนะพี่นะลักษณะประหลอดเนี่ย ประหลอดจะแห้งแล้วก็ติดผิวแห้งๆเลยนะพี่นะเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูว่าองค์นี้แห้งสวยมากเลยนะพี่นะนี่ครับ เพราะว่าอยู่ที่การเก็บรักษาเลยนะครับนะ การโดนอากาศอะไรพวกนี้นะพี่นะถ้าเก็บดีเนี่ยประหลอดจะยังอยู่ประมาณนี้เลยนะพี่นะเนี่ยเป็นองค์นี้ถือว่าเป็นอีกองค์หนึ่งที่ว่าผมได้มาเนี่ย สวยงามนะครับนี่คราบผิวฝุ่นเป็นแห้งๆเลยนะพี่นะอย่างเงี้ยนะครับนะ ผมก็ไม่กล้าจะปัดเยอะเลยนะพี่นะไม่กล้านะก็อาจจะมีฝุ่นอะไรบ้างนะครับผมใช้พู่กันขนอ่อนๆนะพี่นะของผมนะบางทีผมจะไม่ค่อยจะล้างนะเนี่ยผมใช้พู่กันแปรงปัดธรรมดานะปัดเบาๆนะพี่นะปัดฝุ่นนะครับบางทีอันออกไม่ได้ติดแห้งๆหน่อยก็ปล่อยนะพี่นะจะปัดเฉพาะฝุ่นที่ว่านั่นเฉยๆนะครับดูว่า ดูพี่ๆดูนะครับนะประหลอดมันจะแห้งแห้งมากเลยพี่ๆ ดูนะพี่นะเนี่ย ไอ้พวกคราบฝุ่นพวกเนี้ย เข้าใจว่าพระ เขาจะวางไว้บนหิ้งบางทีนะพี่นะ แล้วแต่จะเก็บยังไงนะพี่นะก็บางทีอาจจะ ฝุ่นมันจะลงทีละนิดทีละนิดนะวันนี้ละอองนิดๆละอองนิดๆนะมันจะ เกาะไปเรื่อยนะมันจะแน่นนะพวกนี้นะมันไม่ได้ลงทีเดียวเพราะถ้าลงทีเดียวเนี่ยมันจะไม่เกาะผิวนะพี่นะจะปัดทีเดียวออกเลยนะครับแต่พวกนี้นะมันจะเกาะผิวแห้งนะครับใช้เวลานะมันจะซึมบางทีมันเกาะแน่นติดผิวองค์พระเลยนะครับนะจะปัดค่อนข้างออกยากนะนอกจากเราต้องล้างอะไรประมาณนั้นนะพี่นะแต่ถ้าล้างก็จะเสียผิวพระนะความสวยความเดิมอาจจะหายไปนี่พี่ๆเห็นไหม ประหลอดจะแห้งเลยนะพี่นะเห็นไหม ประหลอดผิวนี่แห้งๆเลยนะเพราะพระอายุเนี่ยผ่านไปเป็นร้อยปีนะแต่ว่าความแห้งความเดิมดูอะพี่ นะประหลอดแห้งติดผิวเลยนะครับโอ้โหนะครับนะเป็นอีกองค์หนึ่งที่ผมว่าค่อนข้างจะ ผิวสวยนะผิวเดิมๆเลยนะครับนะเอาราคาแบ่งปันนะพี่นะ ทักทายถามไถ่ราคามานะครับนะผิวสวยมากเลยนะครับนะผิวค่อนข้างเดิมนะครับนี่ฮะประหลอดจะแห้งติดผิวเลยนะพี่นะนะครับนะ แต่ผมก็ ไม่ทราบว่าเขาเรียกพิมพ์อะไรนะพี่นะน่าจะอยู่ตระกูลพิมพ์โบราณนะพี่นะ หลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านี่เทช่อตรงนี้นะพี่นะเขาสับก้านชนวนช่อตรงนี้นะครับนะดูฮะความเดิมนะความแห้งนะครับผิวประหลอดทั้งองค์เลยนะพี่นะ สวยงามมากแล้วพี่นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถูกใจก็ขอคนละไลค์คนละแชร์นะพี่นะถ้าถูกใจถูกราคาก็ถามไถ่ราคามาสนใจก็ถามราคามานะพี่นะ นะครับนี่ฮะ หลวงปู่ศุขนะครับนะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะโอเคผ่านไป ต่อมาครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่นะองค์นี้ บอกตามตรงนะองค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่ว่าจำไม่ได้นะ ยังไม่มีข้อมูลแต่ว่าผมก็คุ้นๆนะ ว่าเป็นที่ไหนนะครับนะ ครับเนี่ยเป็นเหรียญหล่อโบราณเหรียญเก่านะพี่นะแต่ว่าไม่ทราบที่จริงๆนะครับนะคุ้นๆอยู่นะครับนี่เป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่นะนี่ผมก็ดูแล้ว เนื้อหาพิมพ์ทรงโอเคนะธรรมชาติดีนะครับก็เลย นำมาเสนอพี่ๆนะเผื่อถูกใจนะครับนะนี่ฮะโลหะไหลๆเป็น ย่นๆนะครับนะนี่ฮะเป็นเหรียญแบบนั่งตรงนี้ไม่แน่ใจเขาเรียกอะไรหัวสิงก็อะไรนะพี่นะนะครับนะเหรียญหล่อโบราณนะครับนะ นี่ฮะเนื้อย่นๆผิวเดิมๆเลยนะพี่นะ นะครับนี่ โลหะเก่านะครับนะก็เอามาฝากพี่ๆนะ เหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่นะพี่นะ ถามไถ่ราคามาได้นะครับราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับนี่ฮะ เหรียญหล่อโบราณนะครับนะไม่ทราบที่เลยนะพี่นะอ่ะเป็นอีกองค์นะฮะที่มานำเสนอวันนี้นะครับนะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับนะ คล้ายๆเขาเรียกเหรียญเสมาหรือเหรียญอะไรไม่ได้ทราบนะพี่นะหลังยันนะครับนะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับนะ ผ่านไปครับ องค์ต่อมาครับนี่เป็นอีกองค์นะครับที่ว่าเป็นพระตระกูลแบบ เล็กๆจิ๋วๆนะครับแต่ว่าราคาไม่ได้จิ๋วเหมือนองค์พระนะครับนะองค์นี้สภาพสวยมากเลยนะครับพระเป็นพระประกบแม่พิมพ์หน้าหลังนะพี่นะองค์นี้เขาเรียกว่า พระสมเด็จนะครับพิมพ์เล็กนะครับในตระกูลพระสมเด็จของหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะพี่นะองค์นี้สภาพเดิมนะครับนะการช่อไม่ได้ตัดชนวนช่อออกเลยนะครับนะ หลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะพี่นะครับองค์นี้นะครับเนี่ยพระมีตะเข็บนะพี่นะขี้เบ้ายังเดิมเลยนะพี่นะนี่ด้านหลังจะเป็นยันนะแต่ว่าหล่อไม่ชัดเท่าไหร่นะครับนะ เดิมพระได้เดิมคือได้ช่อได้อะไรเดิมๆเลยนะพี่นะพระไม่ได้แต่งตะไบแต่งอะไรเลยนะครับนะหักช่อชนวนมาเลยอย่างนี้เลยนะครับนะมาดูนะพี่นะ นี่ฮะ นะครับ เขาเรียกว่า สมเด็จพิมพ์คะแนนมั้งนะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับองค์นี้ได้เดิมนะพี่นะดูฮะดินขี้เบ้านะครับนี่ดินขี้เบ้าเดิมๆเลยยังติดอยู่เลยนะพี่นะพี่ๆเห็นไหมเนี่ยลักษณะนะครับนะความเดิมนะครับนี่พี่ๆเห็นไหมดินขี้เบ้ายังอยู่ตามซอกเลยนะครับนะองค์นี้นะครับนะ เนี่ยพี่เห็นไหมหลุมในหลุมนะครับนะดินขี้เบ้านะครับนะหล่อโบราณนะครับนะดินขี้เบ้ายังติดอยู่เลยนะครับนะ นี่ฮะพระอยู่หิ้งๆนะครับก็สนิมอาจจะโดนน้ำโดนละอองนะครับโดนอากาศนะครับนะก็สนิมจับนะพี่นะแต่ว่าดูฮะขี้เบ้าเดิมๆเลยนะครับนะ นี่ฮะ สนิมก็เลยกินนะครับนะ นี่ฮะความเดิมนะองค์นี้คือได้เดิมนะครับนะได้เดิมมากๆนะครับไม่ผ่านการแต่งตะไบช่ออะไรเลยนะครับนะ เรียกว่าได้เดิมนะครับนะนี่ฮะหล่อตะเข็บนะครับนะเป็นแม่พิมพ์ประกบหน้าหลังนะครับนะแล้วก็ต่อก้านชนวนช่อนะครับแล้วก็ช่าง ก็เทหล่อเสร็จก็จะหักออกมานะครับแล้วก็ส่วนมากเขาก็แต่งตะไบช่อนะครับแล้วก็แทงเก็บขอบข้างอะไรนะครับนะแต่องค์นี้ได้เดิมนะครับนะไม่มีการแต่งเลยนะครับได้เดิมเลยนะครับนะสวยงามนะครับได้คลาสสิกมากนะครับองค์นี้หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับนะโอเคผ่านไปนะครับ ก็มีหลายพิมพ์นะหลวงพ่อโบยนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็ก ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพิมพ์อะไรนะฮะนี่เป็นซุ้มนะครับนะแล้วเป็นมีกระหนกข้างนะครับนะตระกูล คะแนนนั่นแหละนะครับนะหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับโอเคผ่านไป องค์ต่อมาครับนะครับ เป็นพระเนื้อหล่อนะเนื้อ เขาเรียกว่าน่าจะเรียกว่าเนื้อ แร่นะครับตระกูลเนื้อแร่นะครับนะ น่าจะเป็นพระสายใต้หรือเปล่านะครับนะองค์นี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเกจิทางไหนนะครับนะ เป็นเนื้อแร่นะครับนี่ครับเทหลอดด้านหลังนะครับเตด้านก้านด้านก้นนะพี่นะขออภัยนะครับนะนี่ฮะเป็นเนื้อแร่นะครับนะเป็นพิมพ์ปิดตานะพี่นะด้านหลังจะเป็นยันนะครับนะนี่ประมาณนี้นะครับนะ พระเป็นหล่อตะเข็บนะครับนะประกบแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็เทชนวนด้านล่างนะครับได้ใต้ฐานนะครับนะ นี่ฮะเป็นพิมพ์ปิดตาเนื้อแร่นะพี่นะ น่าจะสายใต้หรือเปล่านะพี่นะนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับนะผิว เดิมๆนะครับ อาจจะ ผ่านการใช้มามั่งนะครับนะแต่ว่า พิมพ์ทรงยังพอเห็นนะครับ พระอาจจะหล่อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่พิมพ์ทรงยังพอดูได้ว่าเป็นพระเกจิทางไหนนะครับนะพี่ๆสายตรงก็อาจจะพอรู้นะแต่ว่าผมไม่ทราบว่าเกจิทางไหนแน่นะครับนะนี่ฮะเป็นเนื้อแร่นะพี่นะองค์นี้นะครับนะ นี่ฮะ แร่ดีบุกแร่ตะกั่วเนี่ยนะครับมีการเขาเรียกว่า เล่นแร่แปรธาตุนะในการเพราะว่าเกจิเขาจะมีสูตรการสร้างนะโลหะผสมนะครับ แล้วแต่นะครับนะแต่บางองค์บางอย่างบางเกจิก็อาจจะคล้ายๆ มันคล้ายๆกันนะครับ ก็มีสูตรการผสมการสร้างอยู่นะครับ แล้วแต่ ยุคแล้วแต่นั่นนะพี่นะครับ สูตรการสร้างก็จะคล้ายๆกันนะครับนะโอเค ประมาณนี้นะครับ มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ EP นี้นะพี่นะ เป็นลูกสะกดนะครับนะนี่องค์นี้นะครับเป็นลูกสะกดนะครับ ผมดูน่าจะตีเข้าหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะพี่นะครับ แกนจะเป็นแกน ทองแดงนะครับ เป็นไส้ทองแดงนะ น่าจะเป็นลูกสะกดนะพี่นะครับนี่ฮะ เนื้อข้างนะพี่นะหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับนะปิดทองเนื้อข้างแห้งๆเลยครับเขาเรียกว่าคลั่งเหลือร้ายนะหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับนะ นี่ฮะแกนจะเป็นแกนทองแดงนะครับด้านในนะครับ ไว้ห้อยร้อยเชือกหรืออะไรประมาณนั้นนะพี่นะเป็นพกติดตัวนะครับโบราณนะครับนะครับไซส์ก็ประมาณนี้นะพี่นะ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับนะลูกสะกดนะครับนะอ้าวโอเค วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปัน มีมานำเสนอพี่ๆนะครับ ประมาณนี้นะครับนะสนใจถามไทยราคามานะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ฝากกด ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับนะสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะพี่ๆทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมจบนะครับและที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับ ที่ขาดไม่ได้ พี่ๆ FC ทุกท่านนะฮะที่ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยดีเสมอมานะที่ขาดไม่ได้นะครับ ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายนะที่ช่วยอุดหนุนเป็นกำลังใจนะครับ หรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้กดติดตามเป็นกำลังใจก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตกลับลากันไปก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าพบจะเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้โชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ